วันนี้นะครับมาเบิ่งการลุยงานของ เจ้าจอนเดียร์ครับ หลังจาก หลังจากลง รถมากครับ ยังไม่ได้พักผ่อนเลยครับ ออกลุยงานเลย ครับอันนี้ถือว่าออกมาซ้อมเบิ่งครับ ออกมาซ้อมเบิ่งครับมัดสวยๆครับ นี่มัดสวยๆมัดทุกมัดนะครับเจ้าจอนเดียร์ครับ พี่น้องเฮา ผู้อยากอัดเฟี้ยงอยู่ในช่วงนี้ครับก็ ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครับ ในการลุยงาน ให้หน้าอยากซุ่มแน่ครับแล่นบ่ได้ครับ ให้หน้าอยากซุ่มแน่ แล่นบ่ได้ครับปานใดครับ อัดอย่างเต็มที่ครับ มัดแข็งนะครับ มัด แข็งแน่นเปี้ย แน่นครับแน่น พี่น้องเฮาบ่ต้องห่วงครับคุ้มครับ เอาจอนเดียครับครับ ส่งมาจากแห่เบิ่มจากสุพรรณครับ มาลุยงานภาคอีสานเฮา ขับเคลื่อนโดยยันมาสามสิบเก้า ครับ ครูใจของเขาแล้วครับครับประจำ มัดทุกมัดครับบ่เคยแตกครับ ใช่ได้เต็มที่ครับ เจ้าจอนเดีย ไอ้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับผู้ สนใจให้อาชีพนี้ครับ แต่นี่คือผู้อัดคล่องแล้วนะครับ ผู้อัดเข้าไป ในระบบนะครับ เพราะว่าเครื่อง เฟี้ยงมันก็บ่ค่อยเสมอกันนะครับ เพราะว่าบางทีก็ เฮา แล่นบ่เข้าใจนะครับรถก็สิ ไปตะพื้นตะพื้นนี่เฮ็ดให้ มันข้ามระบบได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นระบบมัดเนาะ ผู้ขับรถก็ต้องเข้าใจครับ ตรงไหนเพียงมันหนาครับ ถ่ายบรรยากาศลุยงานของเจ้าจอนเดียพี่น้องเขาได้เบิ่งครับ เครื่องมันหนาครับเครื่องมันหนารถ เครื่องใหญ่ บ่ยากครับถ้าคนเข้าใจในการตัดนะครับ เข้าใจสบายสบายครับ มนตรา พาเพลิน มีโอกาสมา ตัดเฟียงให้พี่น้องเฮากับถ่ายบรรยากาศ ลุยงานของเจ้าจอนเดียร์ครับ เป็นน้องใหม่ครับที่ ลงมา จากสุพรรณบุรีครับ มาสู่ชีวิตจริงของภาคอีสานเฮาลองเบิ่งครับ เบิ่งนำกันครับพี่น้องผู้ที่มักอาชีพนี้นะครับอยากเบิ่งก็ขอบคุณนะครับพี่น้องผู้เปิดเบิ่งครับ เปิดเบิ่งเปิดชมและให้กำลังอกกำลังใจ นะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับผม